มาแล้วครับ โอ้โหอามีบาครับ เพื่อ Hello สวัสดีทายาทหมัดดาวเหนือทุกท่านนะครับผม Surin Inter ครับ เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ กับอีเวนต์กาชา Hanma Baki นะครับ กับยูจิโร่นะครับผมสองพ่อลูกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเปิดเกมมาก็ตกใจเลยนะครับว่า collabo ตัวนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้นะครับ คราวที่แล้วผมก็พลาดทั้งคู่เลยนะฮะผมได้แค่ตัวฟรีอย่างคาโอรุไปตัวเดียวเท่านั้นเองครับ ซึ่งผมก็ปั้นแบบประชดชีวิตมากเลย ปั้นมา 7 ดาวนะฮะโกคุย 20 เต็มหมดเลยนะฮะ แล้วก็อัด Equipment แบบว่ามีเท่าไหร่ก็ใส่ให้พี่เขาหมดเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าปั้นแบบประชดชีวิตกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะฮะ อีเวนต์กาชากลับมาอีกครั้งนะครับผมพร้อมกับเพชรของผม 14,562 เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะ burn ทิ้งให้หมดเลยนะฮะ ประชดชีวิตอีกเช่นเคยนะครับ กับอีเวนต์กาชา Hanma Baki แล้วก็ยูจิโร่นะครับสำหรับตัวอื่นๆนะฮะก็จะมีซาจินะครับ แล้วก็ลาโอที่เรียกว่าเคนโอนะครับเป็นร่างแรกของลาโอแหละนะฮะแล้วก็มีชูนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่ก็ชื่อเลยนะชิเลซูนะฮะซูขออภัย <laughs> แล้วก็มียูดีนะครับ จูด้านะฮะ ผมชอบเรียกยูดีนะฮะตามหนังสือการ์ตูน แล้วก็มีเรนะครับ แล้วก็เนี่ย แล้วก็ประมาณเนี้ยนะฮะ อันนี้อาจารย์โคริวนะครับ แล้วก็อามีบานะฮะ ประเด็นของวันนี้นะครับ ก็จะเอา 2 คนนี้ให้ได้นะครับยูจิโร่กับ Baki แต่ว่าความยากนะฮะ คือสมมุติว่าเราได้มาแล้วเราไม่ได้เศษเลยเนี่ย มันจะยากในตอนปั้นอีกนะครับ ก็ต้องลำบากลำบนหาเศษมาปั้นกันต่อนะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ผมได้ซาจิผมก็โอเคนะครับ เพราะว่าซาจิผมก็ ประมาณหนึ่งนะฮะ มีอยู่ 4 ดาว <laughs> ไม่ใช่ประมาณหนึ่งนะ มีอยู่ 4 ดาวไม่มีเศษเลยนะครับ ก็ถ้าได้ซาจิมาก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีดวงหรือเปล่านะฮะ เหลือเวลาอีก 4 วันนะครับผม drop rate สักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็ดูที่โบนัสสล็อตนะครับ อัตราปรากฏของโบนัสสล็อตนะครับ จะอยู่ที่ 16% นะครับ ก็คือมันจะมีหลาย ๆ อันใช่ไหมและอันตรงกลางเนี่ย มันจะมีโอกาสปรากฏตัว 16%นะครับ แล้วก็จะเป็น UR ซะ 41%เลยทีเดียวว่าเรียกว่าก็เกือบครึ่งนะฮะ เกือบครึ่ง แล้ว UR ที่ว่านี่ก็มีเนี่ยนะครับ เกือบครึ่งเลยนะฮะ โอกาสที่น่าจะได้ค่อนข้างสูงนะครับ จาก 16%แล้วก็เป็นตัว UR อีก 41%นะฮะ อ่ะ วัดดวงกันเลยครับผม 14,000นะฮะ ครั้งละ400 นะครับ ก็ 10 ครั้ง 4,000 นะครับ ฉะนั้นผมจะเปิดได้เต็มที่เลย 30 ครั้งนะครับ แบบรัวๆเลยทีเดียว ไปครับ ครั้งแรกนะฮะ อึก ผ่าน ครั้งที่ 2 มาแล้วครับ พามพามโอ้โหชูครับข้ามเลย70เซนเลยนะครั้งที่3ครับ ผ่านครั้งที่4ครับ ครั้งที่5ครับ5ครั้งมีปรากฏออกมาแค่ครั้งเดียวนะฮะ5ครั้งนะครับครั้งที่6แล้วครับ อัตราปรากฏของ ตัวกลางนะฮะอยู่ที่ 16% แล้ว ครั้งที่7นะ มันยังไงแล้ววะเฮ้ย 16% ก็เรียกว่า5ต่อ1อ่ะใช่ไหมมาแล้วครับ โอ้โหโคริวฮะผ่านเลยครับ5ต่อ1นะนี่ครั้งที่7นะ ต่อไปครั้งที่8นะครับผม5ต่อ1ก็คือโดยประมาณนะฮะ5ครั้งมันจะออกมาครั้งหนึ่งนะครับนี่มา2แล้วฉะนั้น อันนี้ครั้งที่9นะฮะฉะนั้น10ครั้งก็น่าจะมา2ครั้งก็คือชูกับโคริวนะฮะไปแล้ว10ดอกแรกอ้าวมาแล้วเว้ย โอ้โหเอามีบาร์ครับ เพื่อ ครั้งที่10มาครับ10ครั้งแรกนะฮะ10ครั้งแรก ปรากฏออกมา3ครั้งนะครับตาม drop rate ที่เขาบอกไว้นะครับโบนัสสล็อตตรงกลางนะครับออกมา3ครั้งอ่ะลุยต่อครับครั้งที่11ครับ เงียบ12ครับ30ครั้งนะฮะ เราจะไม่เห็นเงายูจิโร่หรือ Baki เลยแม้แต่ครั้งเดียวกันเลยหรือไรนะครับ13ครับ เงียบ14ครับ15ครับ มาแล้วครับ พามพามพามโอ้โห Baki มาครับสุดยอด มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโช ปากเขาให้
リバイブ
Reviver
グループボーナス解放。
วิซูโบนัสเคโฮ มาแล้วครับ Baki นะฮะ1ตัวนะครับก็ หลายๆคนก็มีกันนะฮะในรอบที่แล้วนะครับที่มาเป็นแรงกาชาและมีอีเวนต์ อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม ยูจิโร่เขาก็มีกันนะ <laughs> Thank you for playing โอเค Please let us know โอเคเดี๋ยวอุ้ยได้สีดาวด้วยเหรอเฮ้ยสุดยอด <laughs> นะฮะลืมเลย15ครั้งนะครับ15ครั้งได้ Baki มาแล้วนะฮะ ฉะนั้นถ้าได้ Baki ซ้ำอีกก็จะดีนะครับเพราะว่าจะได้เอาไปอัพดาวนะครับไปครับครั้งที่16ครับ 17 18มาแล้วฮะ โป๊ะเชะยูจิโร่ครับโอ้โหคราวนี้มาครบฮะ เหนื่อยแล้วครับทีนี้เหนื่อยหาเศษมาปั้นแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะได้ยูจิโร่3หรือ4ดาวนะฮะ4ดาวครับผมโอ้โห
グループボーナス解放。
4ดาวครับถึงกับอึ้งไปเลยนะฮะโอ้โหผมไม่ซีเรียสเลยนะครับเนี่ยหาเศษ UR เหนื่อยเลยฮะอ่ะแต่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับได้2ตัวครบเลยนะฮะ10เท่าไหร่วะ18ครั้งว่ะ18ครั้งนะฮะได้ครบแล้วนะครับ ทีนี้ ผมขอเปิดต่อเลยแล้วกันนะฮะ19นะครับ20ครับ จบเลยฮะ20ครั้งพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะ <laughs> ก็สรุปรวมกำไรขาดทุนวันนี้นะครับมีมา 14,000 นะฮะ ใช้เหลือ 6,000 เท่ากับว่าผมใช้ไป 8,000 นะครับแล้วก็ได้ตัว UR ตามเรทมานะครับซึ่งก็คือตัว ยูจิโร่และ Baki มานะครับทีนี้ก็ไปเหนื่อยหาเศษมาปั้นต่อนะฮะในขณะที่ UR ตัวเด็ดๆอื่นๆนะผมไม่มีเลย <laughs> ฟาโก้ยังไม่มีเลยเดี๋ยวดูดิเนี่ยแล้วโทกิร่างหนุ่มก็ไม่มี อะไรเลยนะ <laughs> ก็ได้ตัว collabo มานะครับก็โอเคถือว่าวันนี้มีดวงพอสมควรสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ยังไม่มีก็อาจจะมาลองสุ่มดูได้นะครับเพราะว่า Baki กับยูจิโร่นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะเพียงแต่ว่ามันหาเศษยากหน่อยนะครับเพราะว่าเอามาปั้นตัวก็วิ่งหาเศษกันเหนื่อยแหละนะครับแล้วก็พวก option เสริมต่างๆก็อาจจะ ต้องพึ่งพาอาศัยการเติมเงินนิดหน่อยนะฮะในการมาอัพดาวอะไรก็ว่ากันไปสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมจะได้มาทำคลิปเกี่ยวกับหมัดดาวเหนือต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ